สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ball JanTaKong นะฮะขออนุญาตปรับไมค์ให้มันใกล้ปากสักนิดนึงโอ้นะครับผมโอเคแล้วในคลิปนี้นะฮะไม่ได้เป็นการเปิดการ์ดในเกมแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าจะเป็นการเปิดการ์ดจริงนะครับผมจะเป็นยังไงมาดูการ์ดกันก่อนนะครับผมนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งสองแบบนะครับที่ผมจะมาเปิดกันในคลิปนี้นะฮะอันแรกนะครับผมอันขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็นการ์ด premierLeague นะครับผม Premium Trading Card นะครับผมก็เป็นของ Topps นะฮะอันนี้ถ้าอันนี้เนี่ยมันจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับส่วนการ์ดนี้นะครับผมจะเป็นการ์ดของอ่านี่นะครับก็จะมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรป้าแล้วก็คอนเฟอเรนซ์นะฮะก็เป็นถ้วยยุโรปรวมกันทั้งสามถ้วยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นของ Topps เหมือนกันนะฮะแต่ว่าราคาจะถูกกว่าของ premierLeague นะฮะอันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อหนึ่งแพ็คนะครับ premierLeague ก็เป็นฤดูกาลปัจจุบันนะครับฤดูกาลสองพันยี่สิบห้าฤดูกาลสองพันยี่สิบหกนะฮะยี่สิบห้า ยี่สิบหกนั่นเองก็คือฤดูกาลปัจจุบันนี่แหละนะฮะแต่ว่านักเตะที่พวกเพิ่งย้ายตอนตลาดหน้าหนาวนะฮะอาจจะไม่ได้อัปเดตนะครับซึ่งในนี้นะฮะเขาก็จะบอกนะครับว่ามีการ์ดเนี่ยทั้งหมดสิบใบนะครับแล้วก็จะมีการันตี special card การ์ด special นะครับผมสามใบนั่นเองนะฮะจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผมผมจะเริ่มจากการ์ด แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วกันนะครับเออไม่ใช่การ์ดแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นการ์ดรวมถ้วยยุโรปนะครับผมในนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สิบสองใบนะฮะก็ถือว่าเยอะกว่านะครับแล้วก็นี่นะฮะถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับมันจะมีการ์ด special เนี่ยสี่ใบนะครับเริ่มกันเลยนะฮะอย่างแรกผมจะหากรรไกรกันก่อนนะครับผมกรรไกรผมก็อยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะแคมแคมแคมนะครับผมตรงกระดาษหัวมันนะฮะโอเคโอเคมาได้มากันแล้วนะฮะเราก็จะมารุ้นไปกับท่านผู้ชมนะครับคนแรกเป็นใครเนี่ยอเล็กซ์กาเซียนะครับผมของอ่าทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็จะมี stat บอกนะครับว่า Defense เท่าไหร่ Attack เท่าไหร่นะครับก็นี่นี่เป็นการ์ดธรรมดานะครับผมโอเคมาคนต่อมานะครับผมเป็นนิโคโลบาเลล่านะครับแล้วก็ถัดมาเป็นลูกากูนะครับก็ยังเป็นการ์ดธรรมดาอยู่ใช่ไหมแต่ก็เป็นทีมจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งสามใบเลยนะครับผมต่อมาครับเป็นบิ๊กตู้โรเมลูลูกากูนะฮะชุบปึ๊บเฮ้ยโอ้โหนี่เป็นโอมามามุชนะครับผมเย็ดเค เป็นการ์ด special นะครับผม นี่ถือว่าสีสันสวยงามต่อไปเป็นใครโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฮะผมขอดูการ์ดมามุดให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะฮะ กล้องมันไม่โฟกัสครับยังไงดีครับ นี่ ก็ก็นี่ความสวยงามนะฮะ รึบรับรึบรับ ต่อมาก็เป็นการ์ด อีกหนึ่งใบที่เป็น special แต่ว่าเป็นแบรนดอนจอห์นสันนะฮะซึ่งย้ายไป อยู่กับคริสตัลพาเลซแล้วเรียบร้อยเฮ้ยอันนี้มันดูแบบ เออมีอะไรนะฮะ แต่สำหรับผมผมว่าการ์ดไอ้มามุดเนี่ยมันดูเรียบๆแล้วก็สวยงามกว่านี่ ไอ้จอห์นสันนะครับผมเป็นการ์ดอ่า Magic Memory นะครับโอเค ต่อมาคนนี้เป็นใครครับเนี่ย แฮร์รี่เคนเลยครับไม่ใช่นะฮะ แต่การ์ดแม่งสวยนะครับอันนี้ ชุบโอ้โหเป็นนักเตะจากเซาบวกนะครับไม่รู้จักนะครับคนนี้ นี่ต่อมาเป็นใครเอ่ยอุ้ยเหมือนจะเป็นริสเจมส์นะครับผม Man of the Match นะครับผม Wild Card นะฮะ Attack เก้าสิบเอ็ด นะครับแต่ เป็นแบ็คที่ Attack เก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็การ์ดมันก็ ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ ของริสเจมส์นะฮะอ้าวเอาเรื่อง ต่อมาเป็น ใครเอ่ยไรอันกาเฟนแบกนะครับผมสำหรับสายเด็กหงนะฮะ นี่ นี่เป็นใครเอ่ยเฟเดริโก บาลเบเดนะครับผม เดสตินีอูโดกี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น เออร์ลิงบราวน์อ้าวยังไม่สุดท้ายนะฮะ เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับผม แล้วสุดท้ายเป็น มิเกลเมริโนนะฮะนี่นี่ผมเปิดการ์ดยูฟ่าอาร์ผมเปิดการ์ดทั่วยุโรปอยู่หรือว่าเปิดการ์ด premierLeague อยู่นะฮะทำไมมีแต่นักเตะ premierLeague ออกมานะครับนี่นะครับก็เป็นสรุป สี่ การ์ด special นะครับในแพ็คของฟุตบอลยุโรปนะครับนี่นะฮะผมอาจจะถือได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะ ประมาณนี้นะประมาณนี้ นี่สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมชอบการ์ดโอมามามุชนะครับมันดูแบบ เรียบๆง่ายๆดีนะครับดูแบบนี้ ที่เหลือก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับก็ประมาณนี้ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งแพ็คกับการ์ด ฟุตบอลยุโรปนะฮะต่อมาเราจะเข้าของจริงแล้วนะครับก็จะเป็น premierLeague ฤดูกาลปัจจุบันนะครับซึ่งยังไม่ได้อัปเดตตลาดนักเตะหน้าหนาวนะครับมาครับ จะเป็นใครใบแรกชุบ โอ้โห ใครครับเนี่ยเป็นโยคิมแอนเดอร์เซนนะครับผม อ่ะ นี่อุ้ย การ์ดมันก็ดูดีนะฮะเรียบง่ายต่อไปเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับอันนี้ผมก็ยังดูไม่ออกว่ามันเป็นการ์ดธรรมดาหรือว่าเป็นการ์ด อ่า special นะครับผม แต่ดูดูแล้วน่าจะเป็นการ์ดธรรมดานะฮะ โรเบิร์ตซานเชสต่อไปจะเป็นชุบดานโยออตตาร่านะครับ นักเตะ ของทางบอลมัดเอ้ยต่อไปเป็นการ์ด special ครับ จะเป็นใครเอ่ย โอ้โหเสื้อสีแดงลิเวอร์พูลหรือเปล่า ฟึบ ขวัญใจเด็กหงส์ฤดูกาลนี้นะครับผม เป็นโคดี้ลุงพลกักโปนะฮะเฮ้ยโอ้โหเป็นการ์ดนี่นะฮะ headline นะครับโคดี้กักโปนะฮะ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็พาทีมคว้าแชมป์นะฮะก็อาจจะเป็นการ์ด special นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มก็ย่ำแย่นะฮะโดนเด็กหงด่ากันไปนะฮะโอเค จะไม่พูดถึงนักเตะทีมอื่นแล้วกันต่อไปเป็น อันเดรจึ๊บโอ้โหเป็นการ์ด special แต่ว่าเป็นนักเตะของวูฟนะฮะ อังเดรนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูชื่ออยู่ตรงนี้นะครับอังเดรโอเคต่อไป อุ้ย ฟึบ โอ้ยเอียนไรครับผมเฮ้ย มันไม่ได้มีแค่นักเตะปัจจุบันนะครับ มันมีมันมีอดีตนักเตะนะครับหรือว่านักเตะตำนานด้วยนะครับเออไม่ธรรมดานะนี่ เป็นเอียนไรนะครับในชุดของอาร์เซนอลนะครับเฮ้ย ถือว่าสวยนะฮะแฟนๆอาร์เซนอลเห็นแล้วก็น่าจะชื่นชอบนะครับผม ต่อมา เฮ้ยเดี๋ยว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  เป็นใครเสียเราเมื่อกี้ ขอจับดีๆก่อนนะฮะมาต่อไปจุ๊บ เอ้ยสตีเฟนเจอราร์ดครับเช็ดเค เราได้อดีตนักเตะของทั้งสองทีมนะฮะมาสองใบติดแล้วนะครับก็เป็นเอียนไรท์กับสตีเฟนเจอราร์ดนะฮะ การ์ดมันชื่อว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะฮะอ๋อแล้วด้านหลังนะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดอะไรประมาณนี้นะฮะว่า อยู่ ปีเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับทำไปกี่ประตูทำไปกี่แอสซิสต์นะฮะอุ้ยไม่ธรรมดานะข้างหลังก็จะมีบอกนะครับ ก็เป็นการ์ดโครมคิงนะฮะของสตีเฟนเจอราร์ดเอ้ยอันนี้สวยกว่าเอียนไลท์อีกนะฮะ เออไม่ธรรมดาว่ะแต่ไม่มีนักเตะแมนยูมาเลยนะครับท่านผู้ชม คิดว่ายังไงฮะ หรือว่า หรือว่าเขาจะเกลียดแมนยูนะฮะไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยว คนนี้เป็น โจโรดอนนะครับและสุดท้ายเป็นคริสวูดนั่นเองนะครับผม นะครับผมสรุปนะฮะก็ ในการ์ด premierLegue นะครับเราก็ได้มาสี่ใบนะฮะก็จะมีเอียนไรท์นะครับผมโคดิกักโปนะฮะอังเดร แล้วก็สตีเฟนเจอราร์ดนั่นเองนะครับผมเชแต่เจอราร์ดนี่สวยจริงนะฮะ ขอชื่นชมในการทำการ์ดนะฮะสวยงามจริงๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การเปิดการ์ดซึ่ง ผมก็ไม่เคยอัดคลิปเปิดการ์ดอะไรอย่างนี้มาก่อนนะฮะซึ่งไม่ใช่การ์ดในเกมนะครับผมอาจจะทำหน้าแบบงงๆนิดนึง <laughs> คือไม่เคยเปิดนะครับเป็นครั้งแรกโอเคนะครับยังไงก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับโอเคยังไงก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ